คุณครูดูที่ document นะคะลูกคุณครูมีให้เด็กๆเตรียมผ้ามาใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก ผ้าที่มีขนาดเท่าไหร่ ฮะ6 นิ้วคูณเท่าไหร่คะลูก คูณ6 นิ้วใช่ไหมคะจำนวนกี่ชิ้น2 ชิ้นเพื่อที่ให้เด็กๆมาหัดทำอะไรคะ หัดเนานะคะแล้วก็หัดเย็บมาแล้วเรียนดูก่อน เดี๋ยวคุณครูจะลอง เดี๋ยวคุณครูจะทำอันนี้ให้เด็กๆดูนะคะ การเนา ไม่เท่ากัน การเนาไม่เท่ากันนะคะ เวลานักเรียนเนานะคะลูก เวลาเรียนใช้เข็มก็ได้ใช้ได้นะคะควรใช้ให้สีเดียวกับผ้า นะคะแต่ที่คุณครูขออนุญาตใช้ได้คนละสีกับผ้าเพื่อที่จะให้เด็กๆทำไมคะ เห็นได้ชัดนะคะว่าทำอย่างไรนะคะลูกนักเรียนมีผ้า เตรียมผ้ามาแล้วนะคะ ให้นักเรียนพับ ผ้าไปเล็กน้อย นะคะ พับผ้าไปเล็กน้อยนะคะแล้วก็พับไปอีกทบหนึ่ง จะเห็นไหมคะว่าผ้าสองชิ้นนี้ติดกันไหม ติดกันไหมคะ สองชิ้นติดกันไหมลูก ไม่ติดกันใช่ไหมคะทีนี้แหละเราจะทำให้ผ้าสองชิ้นนี้ทำไม ติดกันนะ โดยวิธีการ เนานะคะ อย่างแรกคือการเนาอะไร เนาเท่า นะคะเนาเท่ากันเวลานักเรียนแทงเข็มนะคะลูกแทงลงไปด้านล่าง หรือนักเรียนแทงเข็มนะคะแทงจากด้านล่างนะคะขอโทษทีลูกขึ้นด้านบน นะคะ จากนั้น เนาเวลาเราเนาเท่ากันนะคะเข็มที่เราแทงลงไปที่ผ้านั้น เวลาเราแทงไปแล้วนะคะ แทงลงนักเรียนไม่ฟัง ถ้าไม่ฟังจะทำได้ไหมคะ ได้ไหมคะ นี่คุณครูให้ตัวเลือกแล้วนะให้นักเรียนเลือกแล้วเดี๋ยวถ้านักเรียนไม่ฟังคุณครูคุณครูจะระบุเลยว่าให้ทำประเภทไหน เดี๋ยวคุณครูจะระบุเลยนะคะ ประเภทแรกนะคะคือการเนาที่เท่ากันนะคะเราแทงเข็มขึ้นมาใช่ไหมคะลูก เวลาเราแทงลงไป นะคะ แทงลงไปด้านล่างแล้วเวลาเราแทงขึ้น ควรดูให้มีขนาดทำไมคะเท่ากัน นักเรียนดูนะคะฝีเข็มเป็นยังไงคะเท่ากันเห็นไหมคะตรงนี้คือ ส่วนที่เราเห็นได้กับส่วนที่เราไม่เห็นได้จะเท่ากันแล้วเรียนกะ เห็นไหมคะแทงให้เท่ากันเลย นะคะลูก อันนี้คือการอะไรคะ เขาเรียกว่าเนาอะไร เนาเท่ากัน เห็นไหมคะ นี่ ด้านหน้าและด้านหลังจะเท่ากันนะคะ หน้าและหลังจะเท่ากัน อันนี้คือการเนาที่เท่ากัน นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอันนี้ด้านหน้า ส่วนอันนี้ก็คือด้านหลัง เห็นไหมคะหน้ากับหลังเท่ากันเลย ต่อไปอย่างที่สองคือการอะไรคะ เนา ไม่เท่ากัน การเนาไม่เท่ากัน นะคะการเนาไม่เท่ากันก็คือ ฝีเข็มนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นยังไงคะ จะไม่เท่ากัน ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะลูก ขั้นตอนแรกคือแทงเข็มขึ้นไป แทงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ นะคะ นี่แทงลงไปขนาดนี้ แล้วเวลาเราแทงขึ้นอาจจะยาวกว่า นะคะ ยาวกว่า ขึ้นลงจะไม่เท่ากันยาวกว่าแล้วก็ ลงเล็กกว่า สั้นกว่านะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะเวลาเราแทงให้เห็นได้ แค่นิดเดียวแต่เวลาเราช้อนเข็มขึ้นมา จะกว้างหรือยาวกว่า ระวังมือด้วยนะคะลูก เห็นไหมคะอันนี้ก็คือการ เนาแบบไม่เท่ากันนะคะลูกนี่คือเนาไม่เท่ากัน เห็นไหมคะฝีเข็มข้างหน้า ดูด้านหน้าเห็นไหมคะด้านหน้ากว้างด้านหน้า ส่วนที่เราเห็นได้จะยาวใช่ไหมคะส่วนด้านหลัง เห็นไหมคะว่าหน้ากับหลังไม่เท่ากันเลย นะคะ นี่คือการเนาได้แล้วสองอย่างใช่ไหมคะก็ให้นักเรียนเลือกว่าจะเอาเนาแบบไหนจะเป็นเนาเท่าหรือว่า เนาไม่เท่านะคะต่อไปเป็นการสอย ต่อไปเป็นการสอยใช่ไหม เขาบอกว่าสอยซ่อนด้ายใช่ไหมคะลูกสอยซ่อนด้ายนั้น เป็นการสอยที่เห็นได้ เล็กน้อยนะคะ ถ้าไม่เห็นได้ยิ่งดีเลย นี่นะคะการสอยเวลานักเรียนสอยให้นักเรียนนำเข็มสอดลงไปใน ข้างในที่เราพับรอยพับไว้ นะคะ เมื่อเราสอดเสร็จแล้วดึง จากนั้นเราสะกิดตรงไหนคะลูกสะกิดผ้าด้านล่าง สะกิดผ้าด้านล่างมาเล็กน้อยนะคะสะกิดแค่เส้นเดียว เส้นเดียวของด้าย นะคะลูก สะกิดแค่เส้นเดียวแล้วก็แทงลงไปในผ้าที่เราทำเป็นสันทบไว้นะคะ แทงไปนะคะลูก แล้วเราก็แทงลงไปด้านล่างอีกแทงไปประมาณ1 เซน นะคะแทงไปประมาณ1 เซนแล้วเราก็สะกิดผ้าด้านล่างขึ้นมา สะกิดผ้าด้านล่างขึ้นมา เห็นไหมคะ นี่สะกิดผ้าขึ้นมานิดเดียวเองเห็นไหมคะคุณครูสะกิดมาแค่เส้นเดียวนะคะจากนั้นเราก็แทงลงไปที่ไหนอีก ตรงที่เราพับไว้ ประมาณ1 เซน แล้วเราก็แทงลงไปด้านล่างสะกิดผ้าขึ้นมาแค่เส้นเดียวของใยผ้า เห็นไหมคะ ทำไปจนกว่า จะถึงนี่เลยทำไปจน ครบกำหนดเลยนะคะสะกิดผ้ามานิดเดียว จะเห็นผ้าเห็นเสร็จเห็นได้รอยได้นั้นน้อยมาก เห็นไหมคะแทบจะไม่เห็นเลย นี่เห็นไหมคะอันนี้ด้านหน้า เห็นไหมคะผ้าอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมคะติดกันแล้วนะคะดูด้านหลัง เห็นรอยไหมลูกเห็นรอยได้ไหมไม่เห็นรอยเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ก็คือการสอยเขาเรียกว่าสอยซ่อนด้ายนะคะนี่สอยซ่อนด้าย ผ้าจะอยู่ติดกันนะคะแต่จะไม่เห็นอะไรคะ ไม่เห็นรอยด้าย อีกด้านหนึ่งเราจะไม่เห็นเลยนะคะนี่เขาเรียกการสอยซ่อนด้าย พอจะทำได้ไหมคะในวันนี้เอาแค่2อย่างเอาการเนากับการสอย นะคะการเนาเด็กๆก็เลือกเอาเองว่าจะเอาเนาแบบไหนนะคะจะเป็นเนาเท่ากันหรือว่าเนาไม่เท่ากันนะคะ ส่วนสอยคุณครูขอเป็นสอยอะไรคะสอยซ่อนด้าย นะคะการสอยซ่อนด้ายคือสอยแล้วมองไม่เห็นด้ายที่อยู่ด้านหลัง ทำได้ไหมคะลูก ทำได้ไหมคะ ทำได้ก็ลงมือทำเลย